นี่พ่อแม่ดูแลลูก แกลี่โจ๊ด โจ๊ด นั่นโจ๊ด ซิลกี้ ซิลกี้เนี่ยไอ้แกลี่แม่ชื่อแกลี่ พ่อชื่อโจ๊ด โจ๊ด อยู่ ดูแลลูกเหรอหรือโจ๊ดเหรอ ฮะ ดูแลลูกเหรอ ดูแลลูก รับผิดชอบ รับผิดชอบดูแลลูกช่วย แกลี่ ช่วยกันดูแล ซิลกี้ เป็นไก่ดูแลง่ายเลี้ยงง่าย เป็นเพื่อน นี่ตีใบ ซีไบจะเลี้ยงยากหน่อยเพราะชอบเป็นหวัด ชอบเป็นน้ำมูก ไม่เหมือนไก่ซิลกี้เลี้ยงง่ายดูแลง่ายดูโจ๊ดดูแลลูก ช่วยดูแลลูก โจ๊ด นี่ลูกเองเนี่ยนี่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  ตุ๊บตับตุ๊บตับนั่น แกลี่ นี่ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ นั่นน่ะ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 ดูโจ๊ดสิ take care โจ๊ด take care โจ๊ด take care โจ๊ดนี่เป็นนักเลงนะนักเลงเก่า เตะเก่ง จิกได้ หวงเมีย